เอาละครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับกูนทันเดอร์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ เปิดตัวยานพาหนะพรีเมียมใหม่นะครับ ทั้ง 3 คัน เป็นรถถังลายอนิเมะครับ จากสาวสาว senrai maiden นะครับ ที่มาพร้อมกับลายพรางพิเศษเฉพาะตัวของสาวๆ รถพรีเมียมสุดขายดีในเกม Warthunder ก็มาเป็นแพ็คนี้ด้วยนะครับ โดยแพ็คนี้จะอยู่บนร้านค้าไกจินสโตร์ถาวรนะครับ เท่าที่ทราบตอนนี้ ราคาเปิดตัวนะครับอยู่ที่ 69.99 ดอลนะครับ หรือราวๆ 2,800 บาทนะครับ แพ็คที่ 1 นะครับ ก็จะเป็น senrai maiden เคสนะครับ ที่เป็น M1A1 HC นะครับ rank 7สหรัฐอเมริกานะครับ เป็นพรีเมียม แล้วก็แพ็คที่ 2 นะครับ มี senrai maiden elsa นะครับ ที่เป็น Leopard 2 ACM แคนาดา rank 7เยอรมัน ส่วนแพ็คสุดท้ายครับ แพ็คที่ 3 senrai maiden มาเรียนะครับ ที่เป็น T80 UE1 นะครับ rank 7รัสเซียนะครับ ซึ่งทั้ง 3 แพ็คนี้นะครับ โดยจะมีของแถมนะครับ เป็นบัญชีพรีเมียม 20 วันนะครับ แล้วก็ 2,500 นกทอง ฉายาพิเศษนะครับ ลายพรางพิเศษ แล้วก็รูปโปรไฟล์ของสาวๆ แต่ละแพ็คนะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งครับ ย่อยๆ มีแจกหมอนข้าง ลายสาวๆ senrai maiden ทั้ง 3 คนนี้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ กดคลิกเข้าไป กดล็อกอินนะครับ แล้วก็รับรางวัลไปได้เลย แล้วก็ในอนาคตนะครับ คิดว่าเดี๋ยวจะมีมาเพิ่มแน่ๆครับ จาก senrai maiden นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นเกมใหม่ของเขาหรือเปล่า หรือจะเป็นแค่ตัวละครโปรโมทโปรเจกต์นี้ของเกมก็ได้นะครับนะถ้าเจอกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ซื้อมาแล้วคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ